ขั้นตอนที่ 3 นะคะก็คือการสร้างไอเทมลูกหนี้เจ้าหนี้ค่ะ ไปที่สินค้าค่ะ แล้วก็รายละเอียดสินค้า เพิ่มค่ะ รหัสใส่ 100 ค่ะ ชื่อภาษาไทยค่ะ หมวดนะคะ เราจะใส่เป็นหมวดอื่นๆ กลุ่มบัญชีค่ะ แล้วก็จะเป็นสินค้าสำหรับสำเร็จรูปไฟโฟค่ะ หน่วยนับนะคะ เราจะใส่เป็นตัวค่ะ ราคาขายนะคะ จะอยู่ที่ 350 ค่ะ ราคาทุนมาตรฐานนะคะ 20 ค่ะ ทำทุกอย่างครบแล้วนะคะ แล้วก็จะบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็ทำต่อค่ะ เราสร้างไอเทมกันแล้วนะคะ แล้วก็จะไปสร้างเจ้าหนี้ต่อค่ะ ไปที่ซื้อค่ะ แล้วก็ 6 ค่ะ รายละเอียดผู้จำหน่าย เพิ่มค่ะ รหัสผู้จำหน่ายค่ะ ชื่อค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นเจ้าหนี้การค้าค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็ประเภทราคานะคะ เราจะใส่เป็นศูนย์ไม่มีแวตค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกค่ะ ก็กดตกลงค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบค่ะ สร้างเจ้าหนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปใส่ยอดเจ้าหนี้ค่ะ ไปที่การเงินค่ะ จ่ายเงิน บันทึกรายการเจ้าหนี้คงค้างค่ะ เพิ่มค่ะ เอกสารเลขที่เอกสารนะคะ ใส่ 1 ค่ะ วันที่ 5 ค่ะ เสร็จแล้วไปรหัสผู้จำหน่ายค่ะ 1 ค่ะ 20100 ค่ะ ตกลงค่ะ ประเภทราคานะคะ เราใส่ไม่มีแวตค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินค่ะ กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ เพิ่มค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ ใส่ยอดเจ้าหนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปสร้างลูกหนี้ค่ะ ไปที่ขายค่ะ แล้วก็รายละเอียดลูกค้าค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่รหัสลูกค้าค่ะ ชื่อ เลขที่บัญชีนะคะ ก็จะเป็นลูกหนี้การค้าค่ะ เงื่อนไขการชำระเงินค่ะ 70 วันค่ะ ตารางราคานะคะ เอาราคาขายล่าสุดค่ะ ส่วนลด 3.5% ค่ะ Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วกดตกลงค่ะ สร้างลูกหนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปใส่ยอดลูกหนี้กันค่ะ ไปที่การเงินค่ะ รับเงิน 6 บันทึกรายการลูกหนี้ค่ะ เพิ่มกระดาษค่ะ เลขที่เอกสารค่ะ วันที่ค่ะ รหัสลูกค้า ประเภทราคา 0 ค่ะ จำนวนเงิน Enter ค่ะ แล้วก็หักส่วนลดนี่ลบออกค่ะ แล้วก็ Enter อีกรอบค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ ตกลงเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ